สวัสดีค่ะปุ้ยจาก
สวัสดีค่ะ
RegentHome Car ค่ะ
กอยจาก RegentHome Car ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีรถนะคะที่ถือว่าเป็นรถหรูผู้บริหารเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องถามหาและก็ตามหากันแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะพี่ปุ้ย
วันนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะมาถึงแล้วนะคะ เป็นรถอะไรคะน้องกอย
ค่ะ เป็นรถ Toyota Camry นะคะ
ค่ะ
ทั้งสองคันเลยเนาะแต่จริงๆเรามีสามคันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีสามคัน
วันนี้นะคะที่นำมารีวิวนะคะ มีอยู่ด้วยกันถึง สอง คันเลยทีเดียวนะคะ
สองคันค่ะ
เริ่มต้นที่คันแรกก่อนเลยค่ะน้องกลอย
ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ G นะคะ คันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
คันอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่อง สองจุดห้าสองจุดห้า
เอ้ย สองจุดห้า
นะคะน้องกอย
เอาหนูสับสนไปกับกับปี สองพันแปด เนาะอ่า
อ่าอันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะลูกค้านะคะอ่าตัว G นะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ แล้วก็ราคานะคะ
ใช่ค่ะ
เปิดที่เท่าไหร่คะ
แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ ป้ายแดงนะคะ ขายรุ่นนี้ราคาประมาณเกือบเกือบแสนแสนเจ็ดเอ้ยล้านเจ็ดไม่ใช่ไม่ใช่แสนเจ็ดนะคะ
ล้าน ล้านเจ็ดค่ะ
ลืมศูนย์ไปตัวหนึ่งอยู่ประมาณล้านเจ็ดนะคะ ลูกค้านะคะ ประหยัดเงินไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ เกือบเกือบเหลือบครึ่งเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นกระจังโครเมียมนะคะ
จะเป็นกระจังหน้าแบบตัวใหม่แล้วนะคะโฉมใหม่แล้วเนาะ
ส่วน ใช่ค่ะ ก็คือ
พร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้า
ใช่ค่ะด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกนะคะ ตกแต่งด้วยกระจก็โครเมียมเหมือนโครเมียมเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตัวเป็นนะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะลูกค้า
ด้านหน้าสองจุดนะคะ ฝั่งนู้นมีไหมคะพี่ปุ้ยฝั่งนี้อ่าโอเคสองจุดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้นะคะขอบอกก่อนนะคะไฮไลท์ของคันนี้คือหนึ่งนะคะ เป็นรถที่วิ่งน้อยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
วิ่งเพียงแค่หก หกหมื่น
หกหมื่นกว่า
หกหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะรถสวยกริปนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สภาพรถนะคะ เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่ว่าทนเสียงนะคะของลูกค้าไม่ไหวนะคะ ก็เลยมารีวิวกันให้ดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
รถเพิ่งจะเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ทันความสะอาดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ยางปีอะไรคะน้องกอย
ยางปี สิบเก้า ค่ะพี่ปุ้ย ยางเป็นยางมิชลินปี
ค่ะ
สิบเก้า ค่ะ
ค่ะ
แม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวพี่ปุ้ยไปดูด้านในกันเนาะว่า
ใช่ค่ะ
มีออปชันอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ส่วนกุญแจนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
กุญแจรีโมทนะคะ
อ่า เป็นแบบนี้นะคะนี่
ดูสวยหรูนะคะพี่ปุ้ย
ค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่า อันนี้เป็นสภาพสดรถยังไม่ได้ล้างนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ
ค่ะ
มีระบบถุงลมนิรภัยถึง เก้า ใบด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เนาะ แล้วก็เป็นระบบนะคะแบบ push start ก็คือแบบ start นะคะ ปุ่มกด start นะคะ ลูกค้านะคะ อ่า แล้วก็มีในส่วนของนี่เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้านี่ เบาะไฟฟ้าไม่พอนะคะ ลูกค้าสังเกตถ้าไปดูตรงประตูด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวที่
มีการเซตเบาะเนาะเป็นใช่ค่ะเป็น
เซตเบาะ memory ได้นะคะอ่า
ย้ำนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ
อาจจะค่อนข้างยังไม่สบายตานะคะ
นี่เดี๋ยวเราให้ลูกค้าโอเค <laughs> เดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อนดีกว่า
อ่า สตาร์ทค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ออปชันด้านในกันนะคะ
อ่า
อันนี้มีปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะคะพี่ปุ้ยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวรอน้องเก็บกัน
ใช
ค่ะ
่
Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า
อ่าโอเค ตรงนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบถุงลมนิรภัยมีถึงเก้าใบด้วยกันเลยทีเดียวนะคะน้องกอยค่ะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องเสียงมีอะไรบ้างคะน้องก้อยนี่
ตอนนี้ อ่า มี มีเอฟ
วิทยุ
เอ็ม นะคะเอ
เอ เอ็ม เอฟเอ็ม
เอ็ม นะคะ รู้สึกว่าคันนี้จะมี
Bluetooth
Navigator ด้วยค่ะพี่ มีไหม
อ่า เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ใส่ช่องใส่ ซี ดี ใส่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า
ทีวีจะดูช่อง เจ็ด เอช ดี เมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
อืม
แล้วก็มี Navigator ด้วยนะคะ ลูกค้า
โหลดฟรีไม่มีอดดูที่ Play Store และ App Store Maximum Hit
โอเค
โอเค
มีออปชันของเขานะ
ส่วนคันนี้รู้สึกว่าจะมีสลูปนะคะ มีม่านหลังสลูป เอ้ย ไม่ใช่สลูปค่ะ เป็นม่านหลังไฟฟ้าเนาะ
ค่ะ ก็น้องกอยอาจจะแบบไลฟ์เทียน่าเทียน่าทันลุคคันนั้นอ่า
เทียน่าสลูป ใช่ ชอบชอบ
ใช่ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้อ่าสังเกตนะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ของม่านหลังไฟฟ้า ระหว่างที่ปุ้ยกดนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ ติดตามไปที่ด้านหลัง มองไปที่เบาะด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องกิฟซูมให้ดูเป็นม่านหลังไฟฟ้านะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวให้ดู ม่านหลังไฟฟ้าจะใช้งานได้แบบสองแบบ เรากดปุ่มนี้นะคะ ลูกค้า หรือเราสามารถเข้าเกียร์ถอยได้นะอ่ะสังเกตนะ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องกดตรงนี้ขึ้นก่อน กดให้ดูใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่ง สังเกตนะคะ ตอนนี้ม่านปิดอยู่ อ่ะ กิฟซูมติดม่านนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเข้าเกียร์ถอยนะคะ ลูกค้า
อ๋อ ก็คือเขาจะบังให้เหมือนกับให้เรา
ใช่ค่ะเป็นแบบออโต้เลยเวลาเราเข้าเกียร์ถอย
ใช่ อันนี้หนูเพิ่งรู้นะคะพี่ปุ้ยว่ามันมันมันจะเป็นออปชั่นประมาณนี้
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็
อ่าส่วนเราลองเปิดลองเปิดแอร์ดูนะคะ
นี่ แอร์นะคะ แอร์นี่
โอเค
ตัวนี้นะคะ
แอร์
ออปชั่นค่อนข้างโอเค ลูกค้าจะสังเกตนะคะ และแอร์เนาะ
ไม่ปุ่มติดอ่าติดแล้ว
แอร์ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นสามารถปรับอุณหภูมินะคะ ได้ทั้งสองฝั่ง
แยกซ้ายขวา
นะคะ แยกซ้ายขวาได้คือข้อข้อดีของตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของระบบของรองรับในส่วนของบลูทูธด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่จะเหมือนเหมือนปีก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
เป็นโฉมเหมือนปี สิบห้า นะคะ ตรงนี้ตรงนี้จะได้เหมือนกันนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นปี สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้านี่ ตรงนี้ก็สามารถนะคะ ชาร์จโทรศัพท์ได้นี่
ตั้งแต่ iPhone iPhone แปดขึ้นไปใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ตรงนี้ชาร์จแบตได้นี่นะคะ ชาร์จแล้ว
รับรอง
อ่า
iPhone แปด ขึ้นไปเนาะ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ อ่า มีที่รองแก้วนะคะ เรียบร้อย แอร์เย็นไหมคะน้องกิฟต์ข้างหลัง
ค่ะ
ต้องเทสทดสอบกับคนที่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ด้านหน้ากันอยู่
ตรง ตรงนี้เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าจุด
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่ามันเป็นตัวที่ว่าเป็นตัวแปลงนะคะ เป็นตัวแปลงเป็นแปลงไฟ
ใช่แปลงไฟแล้วก็
ลูกค้าสามารถจะชาร์จแบตตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะต้องใช้อุปกรณ์พ่วงต่ออันนึงนะรถปุ้ยมันจะมีอยู่ ถ้าลูกค้าบอกว่าเป็นอุปกรณ์พ่วงต่อค่ะ ชาร์จไฟหรือว่าชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ย อ่าได้เหมือนกันนะคะ
ได้
โอเค เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่า
ด้านหลังกันนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ รถคันนี้จะมีเป็นมี ไอโซฟิกนะคะสำหรับสำหรับใส่ เอ่อ ตัวล็อกเด็กนะ ตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันต้องมีสายอีกสายหนึ่งปะตรงนี้ อ๋อมีแค่ฝั่งเดียวนะคะ ค่ะ
มีไหมเจอ ISOFIX แล้วใช่ปะ ISOFIX นะคะ ISOFIX ISOFIX อยู่ตรงนี้ค่ะลูกค้า
เป็นตัวล็อกเด็กนะคะ
อ่า ตรงนี้นะอันนี้มันจะมีเขียน
มีปะ
ISOFIX อยู่ ตรงนี้นะคะ มันจะอยู่น่าจะอยู่ตรงใต้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวเหล็กเกี่ยวอยู่ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นแต่อยู่ตรงนี้ มีอยู่นะคะ ลูกค้า นะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ อ่า แอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นั่งกว้างสบายมากเลยนะคะลูกค้ากอยลองนั่งยัง
ใช่ค่ะ
หนูนั่งสบายไหม
สบายนะคะพี่ปุ้ยนั่งคือนั่งแบบว่าไม่ไม่
อ่า
ไม่ถึงกับไม่แออัดเลยค่ะ คือนั่งสบายมาก แล้วเราลืมบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีม่านข้างนะคะ ม่านข้างสำหรับ
ค่ะ
สำหรับอย่างเงี้ยอ่ะบังแดดได้นะคะ
บังแดด
ตรงนี้คือเราสามารถใส่ได้เนาะอ่าค่ะ
อ่า
กระจกเป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะคะ โอเค ถ้าเราจะออกแล้วก็ออกประมาณนี้นะคะอ่าจริงๆแล้วรถคู่รถคันนี้นะคะ เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะพี่ปุ้ย ด้านหลังนะคะ จะเป็น park จะมี park sensor ทั้งหมดสี่จุดนะคะ
นี่ค่ะ
มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะ อันนี้จะมีอุปกรณ์ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ อ่า ถอดล้อแม่แรงยางอะไหล่ครบเลยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ จริงๆแล้วรถก็
ย้ำนะคะ นี่เป็นรถยังไม่ได้ล้างนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเป็นสภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนการบำรุงนะคะ ลูกค้า อ่า รองรับในส่วนของ
น้ำมันเป็นถึงน้ำมัน
อ่าเชื้อเพลิงอี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะลูกค้า
อี ยี่สิบค่ะ
สำหรับนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับปุ้ยแล้วก็น้องกอยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่สภาพเดิมๆได้เลยค่ะ สภาพเดิมๆได้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องกิฟต์นะคะซูมให้ดูอีกรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ขออนุญาตอีกทีนะคะ ว่ารถที่เรากำลังรีวิวคันนี้อยู่นะคะ เป็นรถนะคะ สีดำนะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว G นี่
สองจุดห้า ตัว G ค่ะ
นี่ค่ะ ดูได้เลยค่ะ เป็นเครื่องนะคะ ย้ำนะคะ สองจุดห้า ตัว G นะคะ รถคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ลูกค้า แล้วก็รถวิ่งน้อยด้วยนะคะ วิ่งน้อยด้วยนะคะ ตอบโจทย์มากเลยสำหรับไลฟ์สไตล์นะคะ ของคนที่ใช้ชีวิตในเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหาร แนะนำเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ อย่างที่บอกไปอะค่ะ เราขายแค่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เราขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
อันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะพี่ปุ้ย
ขอย้ำนะคะแต่ว่าป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงขายที่ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ ประมาณล้านหก ล้านหก ล้านเจ็ด
ของเรานี่ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ
ล้านหก
หมื่นสามพัน นิดๆนะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ประหยัดตังค์ในกระเป๋านะคะไปประมาณเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะโดยประมาณเนาะ ภาษีนะคะ ถึงปีหน้านะคะ ลูกค้า ภาษีถึงปีหน้านะคะ ลูกค้า เครดิตดีนะคะ จัดเต็มได้เลยค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ
อ่า
สภาพก่อนการบำรุงนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
อันนี้จะเป็นระบบของ วี วี ที ไอ นะคะ แบตเป็นแบตแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ จริงๆแล้วรถรถที่เข้ามาจากทางเรานี่คือรถเข้ามาแล้วก็ออกไวนะคะ จริงๆลูกค้าเหมือนเมื่อเช้ามาก็มาตามนะคะ มาตามรถที่เราขายไปแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าลูกค้ามาเจอรถที่ขายไปแล้วเนี่ย ลูกค้าสามารถทำเป็น pre-order ให้เราหารถให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า
ลูกค้าต้องการสเปคแบบไหนสีไหนรถปีไหนนะคะ
ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ สามารถทำ pre-order กับทางเราได้เลยค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ
เราจะหารถให้เวลาสักประมาณหนึ่งสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะคะ
ระหว่างนี้ปุ้ยขออนุญาตนะคะ ดับ ดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวไม่ได้ยินเสียงพวกเราเนาะโอเค ค่ะ สำหรับนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดหัวใจรัวๆๆด้วยนะคะ
รัวๆใช่ไหมคะ
ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ ติดเครดิตซื้อได้ไหมคะพี่ปุ้ย
ซื้อได้ค่ะ ลูกค้านะคะ เป็นข้าราชการเกษียณนะคะ หรือว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร ข้าราชการเกษียณมีภาระเยอะ หรือว่าบุคคลผู้มีรายได้น้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถซื้อทุกสาขาอาชีพเลยทีเดียวนะคะ ทักเข้ามาสอบถามหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค คันนี้เรียบร้อยนะคะ สีดำ ต่อไปไปดูคันข้างหน้านะคะนี่
อ่า
อันนี้นะคะ เป็นตัวนะคะ Toyota Camry นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ รุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้า อ่ะ
ค่ะ
ให้สังเกตนะ เดี๋ยวลองเทียบไปดู ด้านหน้าจะด้านหน้าเนี้ยจะเหมือนกันเลย
เหมือนเหมือนกันเหมือนกันเลยนะคะ
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยแต่จุดที่
เป็นหน้าเดียวกันนะคะ
จุดที่แตกต่างตรงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลย
ได้ค่ะ
ด้านหน้าเหมือนกันเลยนะ มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังด้านหน้าเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะพี่ ปุ้ย
park sensor มีเหมือนกันหมดเลยนะกุญแจก็จะเป็นรูปทรงเหมือนกันนะคะจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะอ่ะนี่ตรงนี้นะคะเป็นล้อนะคะล้อแม็กนะคะล้อแม็กขนาดเอ่อกี่นิ้วนะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนแป๊บหนึ่งปึ๊บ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 
แม็กอะแม็กขอบสิบหกค่ะ
สิบหกนะคะขอบสิบหก
ค่ะยางเป็นยางปี
ค่ะ
สิบเก้านะคะ
ยางดีนะคะดอกยางเต็มใช้งานได้ปกติเลยลูกค้า
ใช่ค่ะยางปีใหม่ๆเลยเนาะอ่า
นี่ค่ะอ่าให้ดูบ้าให้ดูภายในนะคะภายในภายในอันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพแล้วนะคะลูกค้าด้านในจะเป็นเบาะสีเบจนะคะให้ความรู้สึกว่ามันจะกว้างมากเลยแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าลูกค้าสังเกตไหมคะคันนี้เนี่ยตรงเกียร์นะคะอันนี้จะเป็นเกียร์แบบคันโยกนะคะส่วนคันก่อนหน้านี้จะเป็นแบบเกียร์ลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นถุง
ใช่ค่ะ เกียร์ถุงเป็นตัวใหม่นะคะ
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ให้ดูจุดที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งนี่สังเกตนะคะตรงแผงประตูเนี่ยเมื่อกี้มันจะมีตัวเมมทางด้านปีสิบเจ็ดเมื่อกี้มันจะมี
เมมเมมเบาะ
memory ตัวเมมเบาะนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ไม่มี
คันนี้ไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะแล้วคันนี้เนี่ยมีถุงลมนิรภัยอยู่ที่ประมาณสี่ใบ
สี่ใบค่ะ
นะคะ
แต่คันนี้มีมีมีเบาะนวดไฟฟ้าด้วยนะเอ้ยมีปรับหนุนหลังไฟฟ้า
สี่ใบอยู่ตรงไหนบ้าง ใช่ค่ะโอเคสี่ใบอยู่ตรงไหนบ้างลูกค้าสังเกตนะสี่ใบจะอยู่ตรงนี้พวงมาลัยหนึ่งคอนโซลหนึ่งเป็นสองนะคะแล้วก็มีตรงนี้เบาะอีกสองอันเป็นสี่มีนะคะอ่าเป็นแอร์แบ็กหรือถุงลมนิรภัยด้วยกันสี่ใบเลยทีเดียวนะคะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ Wi-Fi นะคะเหมือนกันเลยแต่ที่ชาร์จโทรศัพท์
เหมือนกันนะคะ
Wi-Fi เนี่ยให้ลูกค้านะคะลองศึกษาอีกทีหนึ่งว่าเพราะว่ามันไม่ได้รองรับทุกรุ่นนะคะเดี๋ยวจะบอกเอ้ยที่น้องปุ้ยกับน้องกอยรีวิวไปรองรับได้ทุกรุ่นหรือเปล่านะคะอันนี้รองรับนะคะได้ส่วนเฉพาะเฉพาะรุ่นเท่านั้นอันนี้ขอขอแจ้งไว้ก่อนนะคะค่ะแต่ที่แน่ๆ
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่ใช่ทุกรุ่นนะคะ ใช่ค่ะ
iPhone นะใช้ได้ เอ็กซ์ เอส ก็ใช้ได้ให้ปุ้ยใช้ เอ็กซ์ เอสอยู่ iPhone แปด
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะใช้ได้อยู่เนาะ
ประมาณ iPhone แปด นะคะใช้ได้
ใช่ค่ะ โอเคส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีแอร์หลังเหมือนกันมีแอร์หลังเหมือนกันนะคะลูกค้ามี ISOFIX ด้วย ISOFIX นี่ดียังไง ISOFIX เนี่ยมันก็จะมีพวกอ่าเป็นเหล็กอะค่ะเหล็กเป็นจะเป็นเหล็กเกี่ยวนะคะเกี่ยวกับขาคาร์ซีทของเด็กได้ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงใต้เบาะอะค่ะใต้เบาะอ่าโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะน้องกอย
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
อืมหนูเหมือนหนูเปิดแล้ว
เปิดยัง
ด้านหลังเราเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับคันเมื่อกี้เลยก็จะมี park sensor เป็น
ค่ะ
สี่ จุดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นเป็นเครื่อง สองพัน นะคะ สองจุดศูนย์ G นะคะ กับหลังโครเมียมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ค่ะ ด้านหลังอันนี้คือสภาพที่เราปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ ดูด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมียางอะไหล่นะคะ ระบบ ระบบถอดล้อแม่แรงครบนะคะ ยางก็ยังเป็นยางใหม่อยู่เลยนะคะ ยังไม่ทันได้ใช้งานเลยค่ะ
สภาพสวยมากเลย
ใช่ค่ะพี่ปุ้ย
นะสำหรับนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้านะคะที่อยากหานะคะ Toyota Camry นะคะเครื่อง สองพัน นะคะ
ค่ะ
รุ่นนี้นะคะสีนี้นะคะเป็นสีที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะคะรถอะไรก็แล้วตามที่ RegentHome Car ขายเนี่ยทุกสีเป็นมงคลหมดแล้วก็สภาพดีทุกคันนะคะ
ใช่ค่ะ สภาพดีทุกคันสวยทุกคันค่ะ
แต่ว่าคันนี้มันจะเป็นเครื่อง สองพัน เนาะเครื่อง สองพัน นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะยังไงฝากด้วยนะคะอันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า
สิบห้าค่ะ
เครื่องสองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ
อันนี้ก็รองรับเหมือนกันนะคะ
ก็ ค่ะ
ถึง อี ยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะ
ผ่อนผ่อนก็คันนี้นะคะคันสีเทาบอลคันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณเริ่มต้นอยู่ประมาณ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
พัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าๆนะคะ
บวกลบนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ราคานะคะ ราคา หกแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะคะ
ค่ะ หกแสนหกหมื่นห้าพัน
ใช
บาท
่
ย้ำอีกทีนะคะ ราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพันบาทเป็นรถนะคะ
ใช่ค่ะ
Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบห้า
สิบห้าค่ะพี่ปุ้ย
นะคะ เครื่องเบนซินนะคะคันนี้เนาะ
ค่ะ
ข้างในนะคะมีลายไม้นะคะตกแต่งอย่างสวยงามแผ่นเพจนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลย สภาพสมบูรณ์มากเลยนะคะสติกเกอร์มาตรฐานมอกมีครบหมดเลยนะคะตรงนี้ ห้องเครื่องดีกว่าเนาะ
สภาพนางฟ้ามากเลยค่ะพี่
ค่ะ เครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะรถที่นำมารีวิวณวันนี้นะคะ
ค่ะ
ภาษีนะคะของรถทั้งสองคันยังถึงปีหกสี่
ปีหน้าค่ะ
หกสี่เลย
ใช่ เปิดได้ไหมคะ อ่า โห อันนี้ก็คือปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างเอี่ยมเลยค่ะลูกค้า
ค่ะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าใครมีคำถามใดๆนะคะฝากคำถามนะคะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะหรือว่าทักแอดมินเพจของทาง RegentHome Car มานะคะเรายินดีตอบทุกคำถามนะคะถ้า
ค่ะ
เรานะคะตอบคำถามในช่วงไลฟ์สดไม่ทันนะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขอเป็นหลังไมค์นะคะเดี๋ยวจะรีบติดต่อกลับไปนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
อืม
ทางเราจะมีแอดมินคอยตอบทุก
โอเค ค่ะ
จะมีจะมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ แล้วก็ข่าวดีนะคะ นอกจากคัน สอง คัน Camry แล้วนะคะ เรายังมีตัว Toyota Camry คันนะคะ ปี สองพันแปด นะคะ
ปีสองพันแปดค่ะ
เป็นเรื่องเป็นรุ่นนะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G นะคะ ราคาสามแสน
ค่ะ
สามแสน กลางๆประมาณสามแสนห้าหมื่น
สองแสนกลางๆประมาณกลางๆอะค่ะ
สามแสนห้าหมื่น ใช่ไหมห้าหมื่นห้าพัน
ใช่ค่ะ
บาทเนาะ อ่า ราคาอยู่ประมาณนั้นนะคะ อันนั้นเป็นรถที่ก่อนเข้ามานะคะ ตอนนั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ใครที่ตามหา Camry ที่ผ่อนถูกอยู่ เดือนละประมาณ เจ็ดพัน นะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ เราแนะนำคันนั้นนะคะ
ค่ะ
มีเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้านี่ฝากด้วยนะคะสำหรับนะคะรีวิวของสองคันนี้นะคะ อ่า ทวนอีกครั้งหนึ่งสีดำนะคะ เป็นรถ Toyota Camry ปี สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะ
เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว G นะคะ
ตัว G นะคะ
เป็นเครื่องเบนซินนะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะคะ
แปดแสน สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ค่ะ ในขณะที่ป้ายแดงราคาอยู่ที่ประมาณล้านหก
ล้านหกล้านเจ็ดค่ะประมาณนี้ค่ะ
อยู่มาล้านหกนะคะ ประมาณประหยัดไปประมาณเกือบครึ่งเลยทีเดียวห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ
ประมาณครึ่ง ค่ะ
แล้วก็ส่วนคันนี้นะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะเครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะน้องกอย
ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G เหมือนกันค่ะตัว G เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น
ราคาที่หกแสนหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ห้าพันบาทนะคะแล้วก็ป้ายแดงราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่าๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าคุ้มค่าและคุ้มราคามากๆกับการซื้อรถมือสองนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าได้นะคะ ประหยัดเงินไปถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอฝาก RegentHome Car นะคะ เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะคะ ของรถมือสองที่สภาพดีๆ
ค่ะ
และคัดสรรคุณภาพสำหรับลูกค้าทุกท่านโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สนใจก็เชิญชมรถได้ที่ RegentHome Car นะคะราชพฤกษ์นะคะ
รีเจนโฮมค่ะ
มาไม่ถูกยังไงก็ฝากเบอร์ติดต่อทางแอดมินไว้นะคะ เดี๋ยวเราส่ง location อะไรให้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยแล้วนะคะ แล้วก็น้องกรอย
น้องกลอยค่ะ
ค่ะขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ